แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าเอากาวตาช้างไปหยอดนะครับ มันกัดสีรถนะ ห้ามเลยนะ กาวยางยังพอคุยนะ กาวตาช้างนี่ไม่ได้เลยนะ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสนะ วันนี้เรายังอยู่กับ ซิดอะไรวะ Vios เนี่ยก็เห็นหรืออยู่ว่า Vios วันนี้นะครับเรายังอยู่กับ Toyota Vios Gen สอง นะครับ คันนี้ ปี สองพันสิบ นะครับ ก็ถอดกันสาดออกมานะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแปะกัน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแปะกันการติดกันสาดที่รถนะ มันมีทริคนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เราลอกออกมาแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ติดใหม่นะ ของเก่าเขาหลุดเขาอ่าน่าจะตามอายุ ตอนนี้เราลอกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะแปะกาวคืนเข้าไปก่อน ก่อนจะไปติดนะทำความสะอาดให้ดีนะครับ ทั้งตัวกันสาดนะ และที่ตัวรถนะ ต้องเช็ดให้สะอาดเลยนะ ไม่งั้นมันจะติดไม่อยู่ จะให้โค สาม เอ็ม ก็เหอะยังไงก็ไม่อยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าเอากาวตาช้างไปหยอดนะครับ มันกัดสีรถนะ ห้ามเลยนะ กาวยางยังพอคุยนะ กาวตาช้างนี่ไม่ได้เลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะติด กาวกันแล้วเดี๋ยวจะพาไป ก่อนที่จะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Nut Racing Channel ด้วยนะครับ พูดเป็นทุกคลิปแหละ ขอมันกัน ขอมันกันอย่างเงี้ย อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ กดด้วย กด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  ถ้าชอบก็กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะ ถ้าไม่ชอบก็ คอมเมนต์มาด่าก็ได้ แล้วแต่เอาที่เอาที่สบายใจ โอเคครับ เดี๋ยวผมแปะกาวแป๊บหนึ่งแปะกาวคงไม่ต้องสอนหรอกก็รูดรูดรูดแปะแปะแต่ว่ามีทริคนิดนึงเดี๋ยวจะทำเลยเดี๋ยวจะมาบอก เดี๋ยวขอแปะกาวให้เสร็จก่อน ผมติดกาวเสร็จหมดแล้วนะ นี่นะ ก่อนที่เราจะไปติดบนรถนะครับ เอาไฟแช็กอะลนมาหน่อยลนลนลนตัวกาวมาหน่อยนะครับ ใช้ไฟแช็กธรรมดาก็ได้ดีผมหาไม่เจอผมเจอแต่ไอ้ปืนยิงเนี่ย แต่อันนี้มันแรง ต้องผ่านผ่านพอ มองเห็นไหมไม่เห็นหรอกไฟอ่ะเนี่ย ถามว่าลนทำไมเวลาลอกมันจะลอกมันจะได้ลอกง่ายครับแล้วกาวมันแน่นด้วย บางทีถ้าเราติดแล้วเพิ่งจะติดใหม่ๆอย่างเงี้ย ไอ้ฝั่งที่เราจะลอกกาวออกมันจะไปดึงมันจะไปดึงฝั่งที่เป็นไม่มี ไม่มีกาวแดงๆอ่ะ มันจะมาดึงอีกฝั่งฝั่งไม่มีกาวแดงๆออก คือเอาพูดง่ายๆเราล้อเราล้อไอ้แดงๆออกใช่ไหมมันจะลากข้างล่างออกมาด้วย ถ้าเราไม่ลนนะ เนี่ยครับ ลนให้หมดทั้งอันเลย โอเค ลนหมดแล้วนะ ไปเราไปติดกันที่รถ เดี๋ยวผมจะติดเนี่ยอันนี้เข้าอันนี้นะ ถ้ารถใหม่ๆนะ แล้วเพิ่งซื้อมาเนี่ยอย่าเพิ่งลอกทาบดูก่อนว่ามันใช่ไหม เนี่ยนะครับ เนี่ยทาบดูก่อนว่ามันใช่ไหมอย่าไปอย่าไปเชื่อใจมันนะ บางทีมันเป็น Vios ปีสิบสามนะ มันเข้าไม่ได้นะ เราก็จัดการลอกกาวซะ ดูดีๆนะ ลอกอันนี้ก่อนนะ นี่ลอกอันนี้ อ่าลอกนี้ออกเลยนะ เห็นไหมเนี่ย พอพอพอเผาแล้วมันแกะง่ายเห็นไหมอันนี้ก็ลอกอย่างนี้ ไม่ต้องหมดนะลอกไว้อย่างนี้ ข้างหน้า ลอกงี้ลอกอันนี้ลอกอันล่างออก ข้างบน ลอกไว้หน่อยๆพอ ลอกแล้วลอกราคาไว้เห็นไหมผมไม่ได้ลอกออกนะอย่างนี้นะ
ผู้ลงสมัครนายกเทศมนตรีนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์โรงเครื่องนายธนพัฒน์วันเฉลิมชัยโชคหรืออดีตนายก
แล้วเราประกบเข้าไป นี่ครับ ประกบประกบเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหม
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
แล้วก็อ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ไม่เข้าเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ไม่ตรง เบี้ยวเบี้ยวเดี๋ยวผมขยับข้างหลังให้มันตรงก่อน ถ้าเราถ้าเราลอกทั้งอันก็เรียบร้อยแกะไม่ได้ นี่เราลอกนี่เราแค่นิดเดียวเนี่ย ขยับให้ตรง น่าจะไม่ตรงแล้วนะมันน่าจะอยู่อย่างนี้นานแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ตรงอ่ะ พอได้พอได้อย่างนี้ใช่ไหม อย่าไปกดมันแน่นนะเราเราลอกมันออกก่อนที่ผมที่ผมลอกข้างหน้ากับข้างหลังไอ้ข้างหน้ากับข้างหลังไว้อ่ะเผื่อกันเหนียวเวลามันดึงแล้วขาด เราลอกแล้วอย่าเพิ่งกดเราลอกก่อนลอกไอ้ชิ้นนี้ออกเลย เนี่ยเห็นไหมขาดเห็นไหมดีแล้วลอกข้างหน้าดีแล้วดึงข้างหน้าไว้ด้วยเนี่ย อ่ะ โอเคหลุดมาถึงนี่แล้วได้แล้วเราก็กดเลย ทำเหมือนกันสี่บานนะ พอเราเอามือติดเสร็จแล้วนะเอาผ้าลูดอีกทีหนึ่งดันเข้าไปให้มันแน่น ที่เราต้องเอาผ้าดันกาวให้แน่นนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ พื้นที่ว่างแบบว่าเป็นอากาศอยู่ข้างในนะเหมือนกาวกดไม่แน่นนะไม่สนิทเดี๋ยวมันจะหลุด โอเคป่ะเราไปข้างนู้นอีกข้างหนึ่ง โอเคครับเป็นอันเรียบร้อย กันสาด ติดแบบนี้นะกับรถอันไหนก็ติดแบบนี้แหละ